เนนสายแผ่พุ่งอันเป็นสายของเนนที่ว่ากันว่าฝึกยากที่สุดความสามารถในการปล่อยออร่าออกมาจากตัวของผู้ใช้นั้น ก็สามารถใช้เพื่อการโจมตีได้ ซึ่งมันนั้นก็เป็นการโจมตีระยะไกลที่มีประโยชน์เป็นอย่างมาก โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผู้ที่มีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งมักจะมีนิสัยใจร้อนและตอบสนองต่อทุกสิ่งทุกอย่างอย่างรวดเร็ว และไม่ค่อยสนใจรายละเอียดอะไรยิบย่อยมากมายครับและวันนี้ Anidex นั้นจะพาเพื่อนๆมาดูตัวละคร 9 ตัวนะครับที่มีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งในเรื่อง Hunter x Hunter กันครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมเพชรร่วมๆกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั่นเองนะครับได้กล่าวไปข้างต้นนะว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของตัวละครใน Hunter x Hunter ที่พวกเขานั้นมีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งทั้ง 9 คนกันครับว่าจะมีใครกันบ้างแต่ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราก็จะต้องขอเตือนกันก่อนนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้จะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อหาบางส่วนนะครับในอนิเมะ Hunter x Hunter นั่นเองหากขีดสีดำด้านล่างนั้นหมดลงก็จะเป็นการเข้าสู่ส่วนของการเปิดเผยเนื้อหากันแล้วนะครับแล้วก็เหมือนอย่างเคยนะครับว่าถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่เราได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนๆนั้นก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูล ส่วนที่อยากจะใส่เสริมเพิ่มเติมให้เรารวมไปถึงใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมเนื้อหาให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั่นเองนะครับสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it เปิดมาที่คนแรกเลยครับที่มีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งนั่นก็คือตัวของเรเซอร์นั่นเองเรเซอร์นั้นเป็นชายที่มีรูปร่างกำยำและมีความสามารถทางกายภาพที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เขานั้นปรากฏตัวออกมาในภาคเกม Greed Island ในฐานะ GM ของเกม Greed Island กันเลยทีเดียวแหละครับในวัยเด็กของเรเซอร์นั้นเขาเคยตกเป็นเหยื่อของการทารุณกรรมเด็กจนได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสและเขานั้นก็มักจะถูกคนอื่นเรียกว่าไอ้ขี้แพ้ไอ้งี่เง่าอยู่เสมอครับท่ามกลางการดูถูกดูหมิ่นนั่นเองนะครับรวมไปถึงการถูกทารุณนั่นเองมันก็ทำให้ตัวของเขาเติบโตขึ้นมากและกลายเป็นอาชญากรที่ก่อเหตุฆาตกรรมมาหลายครั้งนับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียวล่ะครับและไม่มีใครนั้นสามารถจับเขาได้เลยแต่ท้ายที่สุดแล้วนั่นเองนะครับเรเซอร์นั้นก็ได้ถูกจินนะครับพ่อของกรจับกุมได้สำเร็จเรเซอร์นั้นจึงถูกตัดสินประหารชีวิตแต่จินนั่นเองนะครับก็กลับช่วยเขาไว้พร้อมกับพาเขามาที่เกม Greed Island จินได้ขอร้องให้ตัวของเรเซอร์นั้นสร้างเกม Greed Island ขึ้นมาและแต่งตั้งเรเซอร์นะครับให้เป็น GM ของเกมนี้นั่นเองในใจของเรเซอร์ตอนนั้นก็ได้คิดนะครับว่าจินนั้นบ้าไปแล้วเอานักโทษประหารอย่างเขามาเป็นคนสร้างเกมเนี่ยนะแต่อย่างไรก็ตามแล้วครับเรเซอร์นั้นก็ได้ตกลงตอบรับคำขอของจินและจินนั่นเองนะครับก็ยังบอกเรเซอร์อีกนะครับว่าสักวันลูกชายของเขาอย่างกอนนั้นจะเข้ามาในเกมนี้นั่นเองเมื่อถึงตอนนั้นก็ขอให้เรเซอร์นั้นจัดการกับกอนแบบใส่เต็มเหนียวไม่ต้องยั้งมือกันอีกครับอีกทั้งตัวของจินเนี่ยก็ได้วางมือนะครับที่ไหล่ของเรเซอร์แล้วบอกว่าเขานั้นไว้ใจเรเซอร์และเรียกเรเซอร์ด้วยชื่อของเขาอีกด้วยครับนั่นนั้นมันก็กลับทำให้ตัวของเรเซอร์รู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะครับที่เขานั้นได้รับความเคารพจากผู้อื่นจนในที่สุดนะครับเขาเนี่ยก็กลายเป็น GM ของเกม Greed Island เรื่อยมาจนผ่านมาเป็นเวลากว่า 13 ปีครับเขาก็ได้เจอกับกอนและได้เล่นดอชบอลกับกอนนั่นเองการเล่นดอชบอลในครั้งนี้นะครับมันก็พอจะทำให้เราเห็นในสเกลพลังคร่าวๆของเรเซอร์แม้ว่าจะไม่ใช่การต่อสู้โดยตรงแต่เราก็พอจะรู้นะครับว่าตัวของเรเซอร์นะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ตัวของเรเซอร์นะจะต้องเผชิญหน้ากับพวกกลุ่มโจรเงามายา ที่มากันถึง 6 คนกันเลยทีเดียวล่ะครับเมื่อพวกเขาได้เจอกันแล้วเนี่ยตัวของฟิงก็ต้องถึงกับเตือนพวกของตัวเองไว้ทีเดียวเลยแหละครับว่าตัวของเรเซอร์นั้นแข็งแกร่งมากๆกันเลยทีเดียวเรเซอร์นั้นมีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งครับที่ความสามารถของเขานั้นก็คือออร่าบอลเป็นการที่เรเซอร์นั้นสามารถปล่อยออร่าของตัวเองออกมาจากมือเป็นทรงกลมสีแดงได้และทำการขว้างลูกบอลหรือกระโดดตบบอลนั้นใส่เป้าหมายได้เรียกได้ว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงเป็นอย่างมากครับคล้ายๆกับการตบวอลเลย์บอลเลยเนาะความสามารถถัดไปนะก็คือเป็นการที่ตัวของเรเซอร์นั้นนะครับจะสามารถเรียกอสูรเนนออกมาได้ทั้งหมด 8 ตัวโดยแต่ละตัวนั้นจะมีหมายเลขติดอยู่ที่เสื้อครับตั้งแต่หมายเลข0ถึงหมายเลข7และอสูรแต่ละตัวนั้นจะสามารถพูดและมีความคิดในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆด้วยตัวเองได้อีกด้วยรวมไปถึงพละกำลังของอสูรแต่ละตัวนั้นก็ยังเยอะมากอีกด้วยครับนอกจากนี้อสูรเนนของเรเซอร์นั้นก็ยังสามารถรวมร่างกันเพื่อให้มีพละกำลังมากขึ้นไปอีกด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเทพทูไปไหนนะอย่างที่เรานั้นจะได้เห็นอสูรเนนหมายเลข13ครับที่เกิดจากการหลอมรวมกันของหมายเลข6และหมายเลข7นั่นเองแต่ความสามารถนี้ของเรเซอร์ก็ยังมีข้อเสียอยู่ดีครับนั่นก็คือเมื่อเรเซอร์นั้นใช้ความสามารถนี้ก็จะทำให้ออร่าเนนในตัวของเขานั้นลดลงแต่อย่างไรก็ตามแล้วครับเรเซอร์นั้นก็สามารถเปลี่ยนอสูรเนนเหล่านี้ให้เป็นออร่าแล้วกลับมารวมที่ตัวของเขาได้ตลอดเวลาเพื่อให้เขานั้นสามารถใช้พลังของตัวเองได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับความสามารถของเรเซอร์ที่ปรากฏออกมาให้เราเห็นก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับแต่เท่าที่ดูนะเรารู้สึกเลยนะครับว่าตัวของเรเซอร์ก็ยังมีความสามารถอย่างอื่นซ่อนอยู่แล้วก็เป็นคนมีของแน่นอนแหละครับ มาต่อกันที่ตัวละครถัดไปเลยนะครับที่มีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งนั่นก็คือตัวของเลโอริโอพาราดิไนส์นั่นเองครับเลโอริโอนั้นเป็นชายที่มีอายุ 19 ปีนะครับแต่ท่าทางบุคลิกภาพของเขาเนี่ยกลับเป็นผู้ใหญ่เป็นอย่างมากในวัยเด็กของเลโอริโอนั้นเคยมีเพื่อนสนิทที่ผูกพันกันอย่างมากอยู่คนหนึ่งครับแต่ภายหลังแล้วเนี่ยเพื่อนของเขาก็ได้ป่วยเป็นโรคร้ายที่ต้องใช้เงินในการรักษาจำนวนมหาศาลกันเลยทีเดียวแต่เพื่อนของเขานั้นก็ไม่มีเงินรักษาครับจึงได้เสียชีวิตไปอย่างน่าเศร้าจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนั่นเองมันก็กลับเป็นปมของเลโอริโอครับจนทำให้เขานั้นอยากจะมีความฝันที่อยากจะเป็นหมอเพื่อที่จะสามารถรักษาผู้ป่วยทุกคนแม้ว่าผู้ป่วยคนนั้นจะไม่มีเงินก็ตามนั่นเองแต่ด้วยการที่จะเป็นหมอนั้นก็ต้องใช้ทุนการศึกษาที่ค่อนข้างสูงก็พอตัวเลโอริโอนั้นจึงได้เข้าสอบฮันเตอร์เพื่อหวังว่าเมื่อได้รับใบอนุญาตฮันเตอร์มาก็จะทำให้เขานั้นสามารถหาเงินได้ง่ายขึ้นนั่นเองและในการสอบฮันเตอร์นี่เองนะครับก็ทำให้ตัวของเลโอริโอนั้นเจอกับพวกกอนคิรัวและคุราปิก้าซึ่งทำให้เขานั้นมีเพื่อนที่ไว้ใจได้อีกครั้งหนึ่งครับจากที่เขานั้นไม่ได้มีแล้วก็ไม่ได้เชื่อใจใครมานานนะครับความสามารถของเลโอริโอนั่นก็คือ Remote Punch ครับเป็นการที่เลโอริโอนั้นสามารถรวบรวมออร่าไว้ที่หมัดพร้อมกับต่อยลงไปที่พื้นเพื่อสร้างหลุมดำขึ้นมาและหลุมดำนี้นั่นเองนะครับก็จะเชื่อมต่อกับหลุมดำที่ 2 ที่เลโอริโอต้องการให้หมัดของเขาไปโผล่นั่นเองครับหมัดของเลโอริโอนั้นจะสามารถพุ่งจากหลุมดำที่ 1 ไปยังหลุมดำที่ 2 ได้อย่างรวดเร็วทำให้กลายเป็นการโจมตีที่คาดเดาได้ยากกันเลยทีเดียวแหละครับส่วนความสามารถอื่นของเลโอริโอนั้นก็ยังไม่ได้มีปรากฏออกมาให้เราเห็นในเนื้อเรื่องปัจจุบันเลโอริโอนะครับได้ถูกชีเดิลประธานสมาคมฮันเตอร์คนปัจจุบันพาขึ้นเรือวาฬดำไปในฐานะหมอแหละครับซึ่งเรานะก็ต้องเอาใจช่วยให้เลโอริโอกันต่อไปนะครับว่าตัวของเขานั้นจะมีบทบาทแล้วก็เรื่องราวของเขาเป็นอย่างไรต่อไปกันแน่ครับพูดและท้อนะฮะอาจารย์ไม่แต่งต่อสักที เราก็ยังอยู่กันในสายแผ่พุ่งนะครับคนต่อไปนั่นก็คือตัวของเมโลดี้หรือเซนริสึนั่นเองครับเมโลดี้นั้นเป็น music hunter นะครับที่ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ 39 เมโลดี้นั้นได้เข้ามาเป็นหนึ่งในบอดี้การ์ดของ Not Start Family เหมือนกับตัวของคุราปิก้านั่นเองครับเมโลดี้นั้นเป็นเพศหญิงนะครับแต่รูปร่างหน้าตาของเธอนั้นก็อาจจะดูแปลกๆไปซะหน่อยนะสาเหตุที่เธอนั้นจะต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าวันหนึ่งในอดีตนั้นเมโลดี้นั้นได้ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนนักดนตรีของเธอครับเมื่อเพื่อนของเธอเมาเพื่อนของเธอก็ได้นำเพลงที่ชื่อว่า Sonata of Darkness ออกมาเล่นครับซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นโดยซาตานที่ว่ากันว่าผู้ใดก็ตามนะครับที่นำมาเล่นหรือได้ฟังเพลงนี้จะต้องถูกสาปอย่างโหดร้ายแล้วก็แน่นอนแหละครับเมื่อเมโลดี้นั้นได้ยินเพลงนี้เข้าไปเพียงท่อนเดียวมันจึงทำให้รูปลักษณ์ของเธอนั้นได้เปลี่ยนกลายเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างแปลกกันเลยทีเดียวส่วนเพื่อนของเธอที่นำเพลงนี้มาเล่นเขาก็ได้เสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองกันเลยทีเดียวแหละครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วนะครับการที่เธอนั้นได้ยินเพลง Sonata of Darkness นี่เองครับแล้วมันก็กลับทำให้เธอนั้นมีความสามารถเพิ่มขึ้นนั่นเองนั่นก็คือเธอนั้นจะมีความสามารถในการได้ยินเหนือผู้อื่นหลายเท่าตัวและเธอนั้นจะสามารถจำเสียงที่เธอเคยได้ยินได้ทั้งหมดนั่นเองครับเธอนั้นสามารถรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นได้ผ่านการได้ยินเสียงหัวใจของคนอื่นครับเสียงหัวใจของคนที่อบอุ่นเสียงหัวใจของคนที่กำลังโกหกและเสียงหัวใจของคนที่โกรธแค้นเมโลดี้นั้นสามารถแยกแยะได้หมดครับทำให้ตัวของเธอนั้นสามารถจับผิดหรือจับโกหกคนอื่นได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวปัจจุบันนะครับเมโลดี้ก็ยังอยู่ในสังกัดของมาเฟีย Not Start Family และเธอนั่นเองนะครับก็ยังคงตามหาโน้ตเพลงของบทเพลง Sonata of Darkness อยู่เสมอครับเพื่อที่เธอนั้นจะได้ทำลายมันทิ้งและจะได้ไม่ต้องมีผู้เคราะห์ร้ายเหมือนกับเธอนั่นเองเมโลดี้นั้นมีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งครับความสามารถของเธอนะก็คือ Enchanting Music เป็นการที่เมโลดี้นั้นนะครับจะมีฟลุตหรือขลุ่ยฝรั่งอันหนึ่งนั่นเองเธอนั้นจะเป่าฟลุตตรงนี้นะครับและส่งออร่าของเธอเข้าไปในเสียงเพลงทำให้คนที่ได้ฟังเพลงของเธอนั้นได้รับผลกระทบต่างๆครับเช่นบรรเทาอาการเหนื่อยล้าได้นะครับความสามารถในการรักษาโรคบางอย่างและเมื่อเธอนั้นเล่นบทเพลงที่มีชื่อว่า A Field in Spring แล้วเธอนั้นก็จะสามารถทำให้ผู้ฟังนั้นมองเห็นภาพลวงตาว่ากำลังอยู่ในทุ่งหญ้าที่สวยงามทำให้ผู้ฟังนั้นเกิดความผ่อนคลายได้นั่นเองนอกจากนี้แล้วนะครับเมื่อนำเพลงที่เธอเล่นนะครับไปทำการขยายเสียงใส่ลำโพงมันก็จะทำให้ผู้ที่ได้ยินเพลงของเธอทุกคนนั่นเองนะครับได้รับผลกระทบจากความสามารถของเธอทั้งหมดอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามนะตัวละครอย่างเมโลดี้นะครับผมก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีจิตใจดีมากที่สุดจนเรารู้สึกได้เลยนะครับจากเรื่อง Hunter x Hunter อีกคนหนึ่งเลยล่ะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยแอบจะหลงรักในความใจดีของเมโลดี้นี้ซะเหลือเกินครับ
緩やかで広がりがあって温かい転職をおすすめするわ。
มาต่อกันเลยครับกับคนต่อไปนะก็คือพ็อกเคิลนั่นเองครับพ็อกเคิลนั้นเป็นชายที่มีรูปร่างตัวเล็กและมักจะใช้ธนูเป็นอาวุธรวมไปถึงตัวของเขานั้นก็ปรากฏตัวครั้งแรกในการสอบ Hunter x Hunter อีกด้วยซึ่งพ็อกเคิลนั่นเองนะครับก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่ผ่านการสอบฮันเตอร์รอบที่ 287 เหมือนกับพวกกรอีกด้วยครับเมื่อเขานั้นได้รับใบอนุญาตฮันเตอร์มาแล้วเนี่ยเขาก็ได้ผันตัวเองนะครับเป็นฮันเตอร์นักล่าสัตว์ในทันทีจนเมื่อจบบทบาทของเขาในภาคการสอบฮันเตอร์แล้วเขาก็ได้โผล่มาอีกครั้งในภาคของคิเมราแอนเลยล่ะครับเขานั้นได้เข้าไปยัง NGL เพื่อทำการล่าสัตว์แต่กลับเจอเข้ากับพวกหัวหน้ามดคิเมราแอนนะครับและได้ปะทะกันเล็กน้อยอย่างไรก็ตามแล้วครับพอเคอร์นั้นก็จะต้องเสียชีวิตลงไปจากการที่เขานั้นถูกปิโตเค้นเอาข้อมูลเนนในสมองและถูกนำไปให้ราชินีมดกินนั่นเองครับพอเคอร์นั้นมีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งที่ความสามารถของเขานั้นก็คือ Red Arrow ครับเป็นการที่พอเคอร์นั้นจะสามารถยิงลูกธนูสีแดงที่ห่อหุ้มด้วยออร่าครับเมื่อยิงใส่ศัตรูแล้วเนี่ยใครก็ตามที่โดนลูกธนูนี้ปักเข้าไปก็จะถูกไฟไหม้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวอีกความสามารถหนึ่งก็คือ Orange Arrow ครับเป็นการที่ตัวของพอกเคอร์นั้นนั่นเองนะครับจะสามารถสร้างลูกธนูสีส้มขึ้นมาซึ่งจุดเด่นของลูกธนูสีส้มก็คือความเร็วของลูกศรนะครับที่มากขึ้นเมื่อยิงออกไปศัตรูก็จะสามารถทำให้ศัตรูนั้นหลบได้ยากมากขึ้นอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามนะครับพี่ตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวประกอบนะครับที่มีบทกันน้อยมากกันเลยทีเดียวแต่เขานั้นก็กลับเป็นคนที่มีตัวแปรสำคัญนะครับที่ทำให้เรื่องเกี่ยวกับภาคคิเมราแอนนั้นมันปะทุขึ้นมาได้นั่นเอง ต่อกันที่คนถัดไปเลยนะครับที่มีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งนั่นก็คือตัวของแฟรงกินเบอร์ดิลนั่นเองครับแฟรงกินนะเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรมายาตั้งแต่เริ่มต้นการก่อตั้งกลุ่มกันเลยทีเดียวเขานั้นเป็นชายที่ค่อนข้างตัวใหญ่และมีรอยเย็บปะที่หัวนะครับคล้ายๆกับแฟรงเกนสไตน์กันเลยอะนะหมายเลขรอยสักของแฟรงกินก็คือหมายเลข7ครับอันดับงัดข้อในกลุ่มโจรเงามายาเขาก็อยู่ในอันดับที่4กันเลยทีเดียวแฟรงกินนั้นเป็นคนที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ที่ยากลำบากที่ซับซ้อนได้อย่างดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวเขานั้นแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างกลุ่มโจรเงามายาได้อย่างเฉียบขาดแฟรงกินนั้นมักจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการอยู่รอดของกลุ่มครับและเขานั้นก็จงรักภักดีต่อกลุ่มโจรเงามายาเป็นอย่างมากแฟรงกินนั้นมีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งและความสามารถของเขานะครับไม่ได้มีการปรากฏออกมาเยอะมากนะครับออกมาเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือ Double Machine Gun ครับเป็นการที่แฟรงกินนั้นนะครับจะสามารถเปิดปลายนิ้วของเขาออกมาได้และยิงกระสุนเนนออกมาจากนิ้วของเขาได้อย่างรุนแรงครับโดยที่แฟรงกินนั้นจะสามารถปรับระดับความรุนแรงและความสามารถในการเจาะทะลุของกระสุนที่ยิงออกมาได้ครับซึ่งเหมาะกับการเป็นอาวุธสังหารหมู่เป็นอย่างมากนะเพราะกระสุนที่ยิงออกมาจากนิ้วของแฟรงกินนั้นทั้งรัวแล้วก็รุนแรงเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ อีกคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นั่นเองนะครับนั่นก็คือตัวของนักเคิลบายนั่นเองครับนักเคิลนั้นเป็นฮันเตอร์นักล่าสัตว์อีกทั้งยังเป็นลูกศิษย์ของโมราอุอีกด้วยนักเคิลนั้นโดยปกติแล้วจะมีนิสัยอ่อนโยนและรักสัตว์เป็นอย่างมากครับเขานั้นจะรักพวกสุนัขนะครับเป็นพิเศษอีกด้วยนะเห็นได้นะครับจากการที่ตัวของเขานั้นนะครับเล่นกับน้องหมานั่นเองแต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีนิสัยอ่อนโยนแต่เมื่อเข้าสู่การต่อสู้แล้วเขานั้นก็มักจะเป็นคนเอาจริงเอาจังกับการต่อสู้เสมอจนมาถึงปัจจุบันเขานั้นก็มีประสบการณ์ในการต่อสู้มากกว่า 5,000 ครั้งกันเลยทีเดียวนักเคิลนั้นปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในภาคคิมาร่าแอน ในฐานะทีมปราบมด Chimera Ant ของประธานเนเทโลนั่นเองครับเรานั้นก็ได้เห็นเขาเนี่ยได้ทำการต่อสู้กับจิโตและยูปีซึ่งเป็นการต่อสู้แบบ hit and run นะครับที่เขานั้นถนัดทำให้ตัวของยูปีนั้นถึงกับโมโหและหงุดหงิดเป็นอย่างมากเนตรของนักเคอร์นั้นอยู่ในสายแผ่พุ่งครับความสามารถของเขานั่นก็คือความสามารถสุดแสบอย่างฮาโกวาเระนั่นเองนักเคอร์นั้นจะต้องโจมตีใส่ศัตรูให้ได้หนึ่งครั้งเพื่อเปิดการใช้งานศัตรูที่ถูกโจมตีนั้นจะมีตุ๊กตานางฟ้าตัวเล็กที่อาจจะตุ๊กตาตัวนี้แหละครับก็มีช่องตัวเลขปรากฏอยู่อีกนะศัตรูนั้นจะไม่สามารถทำลายฮาโกวาเระได้แม้ว่าจะโจมตีอย่างรุนแรงแค่ไหนก็ตามอีกทั้งตัวของฮาโกวาเระนะจะติดตามผู้ที่โดนความสามารถนี้เข้าไปทุกที่ไม่ว่าจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแค่ไหนก็ตามเมื่อศัตรูโดนความสามารถนี้เข้าไปทุกครั้งนะครับที่ถูกนักเคลื่อนโจมตีใส่ตัวศัตรูเนี่ยก็จะไม่ได้รับความเสียหายนะครับแต่จะกลับเป็นการเพิ่มออร่าให้แก่ศัตรูเป็นการให้ศัตรูยืมออร่านั่นเองฮาโกวาเระเนี่ยก็จะทำการคิดดอกเบี้ยจากออร่าที่นักเคอร์ให้ยืมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยฮาโกวาเระนั้นก็จะคิดดอกเบี้ยทั้งหมด 10% ของยอดเดิมทุกๆ10 วินาทีแต่หากนักเคอร์นั้นโดนการโจมตีกลับออร่าของฮาโกวาเระนั้นก็จะลดลงเช่นกันครับถ้าหากยอดออร่าที่หัวของฮาโกวาเระเกินกว่าออร่าตั้งต้นของศัตรูก็จะเกิดการล้มละลายพร้อมทั้งฮาโกวาเระนั้นก็จะกลายร่างเป็นแมวสีม่วงและผนึกเนตรของศัตรูให้อยู่ในสภาพเซตสึจนไม่สามารถใช้เนนได้เป็นระยะเวลา 30 วันกันเลยทีเดียวความสามารถนี้เรียกได้ว่าโกงเป็นอย่างมากนะถ้าใช้ถูกต้องเพราะถ้าหากนักเคอร์นั้นไม่อธิบายเงื่อนไขทุกอย่างให้ศัตรูฟังศัตรูก็จะโดนโจมตีจนล้มละลายไปได้อย่างง่ายดายแต่อย่างไรก็ตามแล้วหากนักเคอร์นั้นออกห่างจากคนที่โดนฮาโกวาเระเกิน 100 เมตรฮาโกวาเระนั้นก็จะไม่คิดดอกเบี้ยแต่ก็ยังคงติดตัวคนที่โดนไปตลอดนั่นเองความสามารถของฮาโกวาเระนี้ก็จะถูกปลดได้2ทางครับนั่นก็คือนักเคอร์นั้นปลดให้เองกับนักเคอร์นั้นโดนโจมตีใส่จนคืนออร่าทั้งหมดให้กับนักเคอร์ครับก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างแสบสันแล้วก็ยุ่งยากกันพอตัวกันเลยทีเดียว มาต่อกันเลยนะกับคนถัดไปนะก็คือบอสเตอร์ครับบอสเตอร์เนี่ยก็เป็นมด Chimera Ant หัวหน้าหน่วยที่มีลักษณะคล้ายๆกับกุ้งที่มีสีน้ำเงินเข้มนั่นเองอะนะนี่มัน blue shrimp หายากนี่ว่าความสามารถของบอสเตอร์นะก็คือ Aura Blast เป็นการที่บอสเตอร์นั้นจะสามารถยิงกระสุนเนตรของเขาออกมาจากกล้ามของเขาได้อย่างรวดเร็วและรัวเป็นอย่างมากดังที่เราจะได้เห็นในตอนที่เขานั้นยิงใส่รถบรรทุกและรถถังจนระเบิดได้กันเลยทีเดียวนอกจากนี้แล้วนะครับเขายังมีความสามารถในการใช้กล้ามของเขาพ่นออร่าออกมาเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วได้อีกด้วยครับปัจจุบันนะครับหลังจากการเสียชีวิตของราชามดเมลเอมแล้วบอสเตอร์นั้นก็กลับใจเป็นฝ่ายเดียวกันกับมนุษย์และมีชีวิตอยู่ใน NGL ต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งเราก็เดินทางมาถึงคนสุดท้ายของสายแผ่พุ่งกันแล้วนะครับนั่นก็คือตัวของโทชิโน่นั่นเองครับโทชิโน่นั้นเป็น hunter และบอดี้การ์ดของมาเฟียนอสทัสแฟมิลี่อีกด้วยความสามารถของโทชิโน่นั่นก็คือ Eleven Black Children เป็นการที่โทชิโน่นั้นสามารถปล่อยออร่าของตัวเองออกมา เป็นทหารใส่ชุดสีดำจำนวน 11 คนนะครับและทั้ง 11 คนนั่นเองก็จะมีอาวุธก็คือดาบเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามทักษะการต่อสู้ของพวกทหารนั้นก็ค่อนข้างต่ำและพวกทหารนั้นก็ไม่สามารถออกห่างจากตัวของโทชิโน่ได้ไกลครับจนสุดท้ายแล้วโทชิโน่ก็ได้จบชีวิตลงเนื่องจากเขานั้นได้ใช้ทหารเนนของเขาเข้ามาบังลูกกระสุนของแฟรงคลินแต่ลูกกระสุนของแฟรงคลินนะก็กลับมีความรุนแรงจนสามารถเจาะทะลุตัวของทหารเนนของโทชิโน่ได้ในที่สุดโทชิโน่ก็ถูกยิงจนเสียชีวิตนั่นเองครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของตัวละครในเรื่อง Hunter x Hunter ที่มีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งครับแต่นอกจากนี้แล้วก็ยังมีตัวของลินฟุบุกุนะครับที่เป็นอีกหนึ่งคนที่มีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งแต่เธอนั้นนะครับได้ปรากฏตัวออกมาในมังงะเราจึงยังไม่ขอพูดถึงละกันก่อนจากกันไปนะครับเราอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนั้นชอบตัวละครเนนสายแผ่พุ่งคนไหนมากที่สุดครับสามารถคอมเมนต์บอกเรากันไว้ได้เลยนะหากข้อมูลตรงไหนที่เราได้ทำการรวบรวมมาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้อีกด้วยนะครับอย่าลืมใส่แท็กเวลาเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนที่เราตกหล่นหรืออยากจะแก้ไขให้พวกเราด้วยนะครับเผื่อชาวคอมเมนต์กันนะสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again later สวัสดีครับ